เมื่ออาจารย์สอนผิดลูกศิษย์ก็ต้องเข้าใจไว้ผิด ไม่ได้แล้วนี่ไหมล่ะ อาจารย์สอนถูก แต่ลูกศิษย์เข้าใจไม่ถูก ไม่ได้อีกแล้ว โยนิโสมนสิการจะเกิดขึ้นก็ไม่ได้เหมือนกันถ้าขาดโยนิโสแล้วเรื่องปัญญานี่ไม่มีหวังเลย คือความเข้าใจในอะไรเหตุผลอะไรต่างๆก็ไม่มีหวังไม่มีหวังเลย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความสำคัญที่สุดเราจะต้องได้อื่นก่อนอื่นใช่ ได้อาจารย์ที่ถูกต้องก่อน อ่าแล้วก็ความเข้าใจ ของตัว เข้าใจถูกเข้าใจดีตามที่อาจารย์สอนต้องสองอันนี้ต้องได้ก่อน เนี่ย แล้วก็โยนิโสมนสิการถึงมีขึ้นนี่เป็นอาหารของปัญญาและโยนิโสมนสิการนี่ ถ้าสองอันนี้ไม่มี ไม่ได้อาจารย์สอนดีแต่ว่าไม่เข้าใจเข้าใจไม่ถูกเนี่ย อาจารย์สอนไม่ถูกก็ไม่ก็เข้าใจแต่ก็เข้าใจผิดเนี่ยเป็นอโยนิโสไปอย่างนี้แล้วทีนี้เวลาทำงานก็ผิดละเพราะตัวเข้าใจผิดนี่แล้วไปทำงานอะไรเราจะถูกไม่มีหวังเลย นะคะ เพราะงั้นโยนิโสมนสิการนี้ จะเกิดขึ้นได้เนี่ย จะต้องมีเหตุตั้งแต่บุพพาธิการ ตั้งแต่อดีตชาตินี่น่ะต้องมีบารมีมา เนี่ยเห็นเพราะงั้นไม่ใช่ของง่ายนะ เคยมีบารมีมาแล้วนี่ สร้างบารมีมาแล้ว บุพเพกตะบุญญาตา แล้วก็ใน มามาเกิดในประเทศ ที่มีบัณฑิต แล้วก็ได้คบหากับบัณฑิตเสวนะกับบัณฑิตนี่ ได้ฟังธรรมของบัณฑิตใช่ไหมฮะ นี่อันนี้เมื่อเข้าใจดีแล้วก็พยายามตั้งใจ อัตตะสัมมาปณิธิจะตั้งใจอยู่ในกุศลเนี่ยจึงได้ยกจิตเตี้ยขึ้นสู่กุศลได้ก็พยายามอ้อรู้ว่าอันนั้นกุศลอันนั้นบุญอันนั้นบาปจิตตกไปก็พยายามตั้งจิตอยู่ในกุศล นี่แหละ อย่างเงี้ยพอกระทบอารมณ์อะไรเข้าก็ กุศลก็เกิดได้ นี่อย่างนี้อารมณ์ที่เป็นบางทีอารมณ์ที่เป็นกุศลจิตแล้วยังเป็นอกุศลไปได้ เพราะว่าเราขาดโยนิโสมนสิการไม่ได้ผลอารมณ์นั้นที่จริงมันจะเป็นปัจจัยแก่กุศลนะแต่เราขาดโยนิโสมนสิการเราขาดความเข้าใจที่ควรจะให้เป็นกุศลแต่กลับเป็นอกุศลไปอย่างนี้อันนี้เนี่ย เมื่อเราโยนิโสผิด เพราะอย่างนั้นจิตที่จะเป็นกุศลแต่ละครั้งนะ นี่จะต้องประกอบมาด้วยเหตุห้าอย่าง มีกตบุญญาตาเป็นต้นค่ะบุพเพกตบุญญาตาในอดีตชาติเนี่ยต้องเคยทำกุศลมาแล้ว ถ้าคนที่ไม่เคยทำกุศลมาในอดีตชาติเนี่ยโอ้โหมันไม่มีปัจจัยไม่มีหวังเลยไม่ว่ามันเจออะไรเข้ามันก็เป็นอกุศลไปหมด ไม่มีกุศลน่ะ ทำที่ควรจะเป็นกุศลน่ะก็เป็นอกุศลที่เป็นอกุศลแล้วมันก็เป็นอกุศลถ้าคนที่มีโยนิโสมนสิการดีได้ปัจจัยมาแล้วพร้อมแล้วก็ สิ่งที่เป็นกุศลเขาก็ทำให้เป็นกุศลแน่เขารู้ใช่ไหม แม้แต่อารมณ์นั้นเป็นปัจจัยเป็นแก่อกุศลแต่เขามีโยนิโสมนสิการดีเขาก็ทำให้เป็นกุศลได้นะ เขาก็ให้กุศลและจิตนั้นเกิดได้ทั้งๆที่ในอารมณ์นั้นน่ะมันควรจะเป็นอกุศล วิบาก มันควรจะอกุศลวิบากรับนะ แต่เขาก็กลับให้เป็นกุศลได้อย่างนี้ อันนี้มัน จะทำได้อย่างนี้ก็ไม่ใช่ง่ายจะต้องอาศัยเหตุตั้งห้าอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามเถอะ ของเราเนี่ยถ้ามันไม่ได้ในชาตินี้เราก็ต้องมีภพชาติอีกแน่เราต้องเกิดอีกแน่แล้วก็เกิด นะภพชาติอีกข้างหน้าใช่ไหมเนี่ยที่เราศึกษาเล่าเรียนไว้เนี่ยมันก็เป็นบุพเพกตะบุญญาตาของเราไป ส่งไปในชาติหน้าอีกอย่างนี้แต่เนี่ยเราจะถ้าหากว่าเราไปเกิดมีบุญเรามีเคยทำมาแต่เราไปไม่งั้นเราก็ไม่มาเป็นมนุษย์แต่ว่าเราไปเกิดในประเทศที่ไม่มีบัณฑิตไม่มีพุทธศาสนา ไม่มีโอกาสจะได้พบหาบัณฑิต ถึงโยนิโสมนสิการในอดีตนั้นก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้ได้ ในชาตินี้ เราไปไปพบ เราก็มีบุญมาแล้วในชาติก่อนแต่ว่าเราไปพบกับไอ้ อสัตบุรุษคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิหรือคนที่เป็นพาลก็ไปอาเสวนะอย่างนี้นะ เปล่าแล้ว โยนิโสมนสิการในอดีตนั่นน่ะช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้เลย จะต้องมีด้วยแล้วก็มาพบ บัณฑิตด้วยอเสวนะกับบัณฑิตฟังธรรมบัณฑิตและเข้าใจ ด้วยอย่างนี้ แหม ไม่ใช่ของง่ายๆนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงก็เราเกิดแล้วสิเราก็รู้ เราเกิดแล้วก็อย่างชาตินี้เราก็ศึกษาสิคะเนี่ยอย่างชาตินี้นี่เราก็ศึกษาเราก็รู้นี่ บัณฑิตคนมีปัญญาน่ะมียังไงคนมีปัญญาก็ต้องมีศีลมีธรรมมีเมตตากรุณาจิตใจเขาก็ต้องเป็นกุศลเขาก็ตั้งอยู่ได้ในกุศลอย่างนี้ เราก็รู้ใช่ไหมล่ะเราก็พอจะรู้ได้สิถ้าเรามีบุญมาแล้วแต่ที่จริงบุญเราก็มีมาแล้วไม่งั้นไม่มาเป็นมนุษย์ ต้องมีไอการมาเป็นมนุษย์นี่มันมาด้วยกุศลนี่คะไม่ใช่มาด้วยอกุศล มีแล้วล่ะ แต่นี้จะทำต่อไปหรือไม่บางทีอ่ะ โอ้โหไม่รู้ว่ามันให้เป็นกุศลมันให้เป็นอกุศลเรื่อยไป เรื่องของกุศลก็เป็นอกุศลไม่รู้ว่ามันมันคอย ไอ้จิตใจมันมันชอบกล มันคอยจะให้เป็นกุศลไอ้คนที่เป็นราคะจริตก็ เจออารมณ์ก็ทีไรมันก็จะเป็นไปไอ้ราคะมันจะไหลไปหาไอ้อารมณ์นั้นอยู่เรื่อยจะพูดจะทำจะอะไรจะอะไรหนักไปแค่ไอ้โลภะอยู่เรื่อยไอ้คนโทสะจริตก็ไม่รู้พอประสบอารมณ์อะไรไอ้โทสะก็ไหลไปจะพูดจะจาอะไรจะอะไรกายวาจาใจมันก็ไหลไปทางไอ้โทสะออกมาที่ออกมาเนี่ยทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีออกมาได้โทสะเป็นมูลอย่างเงี้ย เรื่อยก็มาออกไปไปกระทบ ไอ้คนอื่นไอ้คนอื่นก็นี่มันปัจจัยของโทสะนี่เมื่อมันได้ปัจจัยของโทสะเขาแล้วใช่ไหมไอ้โทสะไอ้คนอื่นก็เกิดอีกเหมือนกันพอได้ปัจจัยเขาแล้วมันก็เกิดอีกเว้นแต่คนนั้นน่ะจะมีโยนิโสมนสิการดี นั่นแหละ โทสะจะไม่เกิดได้ถึงแม้อารมณ์เป็นอกุศลก็ให้กลับเป็นกุศลได้แหมยากเต็มทีนะ เดี๋ยวเนี้ยอย่าว่าแต่ว่าอารมณ์เป็นอกุศลแล้วกลับให้เป็นกุศลเลยนะ อารมณ์ที่เป็นกุศลแล้ว <laughs> ก็ให้เป็นกุศลเถอะ อารมณ์ที่เป็นกุศลมันยังกลับเป็นอกุศลเลย นี่สิ อย่าเอาถึงว่าอารมณ์เป็นอกุศลแล้วก็ ให้จิตเป็นกุศลเถอะ อย่าได้ต้องเอาถึงแค่นั้น เอาเพียงแต่ว่าอารมณ์เป็นกุศลก็ให้มันเป็นกุศลเถอะอย่าให้มันเป็นอกุศลเลย <laughs> อย่างนี้มันก็ลำบากละค่ะเนี่ย เพราะงั้นละเราอย่าประมาทก็ต้องระวังจิตใจค่ะต้องระวังที่จิตใจของเราเนี่ยสำคัญมากที่สุดแล้วก็คอยสังเกตคอยดูคอยอะไร เห็นประโยชน์ของกุศลแล้วก็พยายามยกจิตนั้นขึ้นตั้งในกุศลเสมอนี่แหละแต่นี้กระทบอารมณ์อะไรจะทำอะไรก็โยนิโสมนสิการก็ทำได้ถูก พโยคาวจรที่จะทำความเพียรกล้าหาญยิ่งนักนั้น จิตก็จะตกไปฝ่ายอุทธัจจะฟุ้งไปมิอาจจะได้สำเร็จฌานสมาบัตินี่เรื่องสมถะนะคะยังอยู่ในเรื่องสมถะ ที่จะกระทำความเพียรอ่อนนั้นเล่า จิตก็ตกไปในโกสัจฉะเกียจคร้านไปมิอาจได้สำเร็จฌานสมาบัติ พระโยคาวจรผู้กระทำเพียรโดยประโยคอันเสมอ ประโยคนี่ก็หมายถึง ความเพียรนะคะประโยคะก็หมาย หมายถึงว่าน่ะประกอบประกอบความเพียรนะ เมื่อพโย เพียรโดย ประโยคะอันเสมอ เพื่อประกอบความเพียรที่สม่ำเสมอไม่แรงเกินไปหรือไม่อ่อนเกินไป อันนี้ก็ลำบากนะคะ อ่าไอ้ความเพียรเนี่ยที่จะพูดกันแล้วว่าที่จะให้พอดีเนี่ยอันนี้มันต้องพอดีของบุคคล ใช่ไหมคือว่า คนที่ขี้เกียจหน่อยมันก็ พอดีอ่อนหน่อยแล้วก็พอดีของเขา แต่คนขยันหน่อยมันก็ต้องแข็งแรงหน่อย <laughs> ถึงจะพอดีอันนี้ตามพูดตามบุคคลนะพูดตามบุคคลความเพียรอย่างนี้ตามบุคคล ไม่ใช่ เนี่ยพอดีเป็นกลางๆเหมือนกับมัชฌิมาปฏิปทา แต่ส่วนมัชฌิมาปฏิปทานั้น ไม่ใช่บุคคล อันนั้น ธรรมะนะความเพียรที่ประกอบให้พอดีกับกับธรรมะ คือว่าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาอะไรพวกนี้นะคะความเพียรอันนั้นเป็นมัชฌิมา มัชฌิมาใน ในองค์มรรคนั้นน่ะ หมายถึงว่า เป็นเป็นกลางที่จริงเป็นกลางในองค์มรรคน่ะไม่ใช่กลางของคนนะ กลางของอัตตกิลมถานุโยคแล้วก็กามสุขัลลิกานุโยค กลางอย่างนี้คือว่า ว่า อัตตกิลมถานุโยคอะละ ข้างซ้ายหรือข้างขวาท่านว่างั้นใช่ไหมคะ ก็ทำความเพียรประกอบความเพียรให้ลำบาก โดยเปล่าประโยชน์แล้วกามสุขัลลิกานุโยคนี่ก็ประกอบความเพียรที่ เนี่ย เป็นไปด้วยกามสุข มากไปด้วยกามารมณ์ หรือกามสุขนั่นแหละ อันนี้ก็ อันนี้ก็ แต่ส่วนมัชฌิมาปฏิปทานั้น ในระหว่างนั้นทีนี้อะไรล่ะจะอยู่ในระหว่างนั้น เพราะว่าอัตตกิลมถานุโยคนี่ละโลภะละราคะนะ ส่วนกามสุขัลลิกานุโยคเนี่ย ละโทสะ ใช่ไหม มัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยละโมหะ คืออวิชชา เพราะงั้นอันนั้นจะเพียรมากเพียรน้อย ไม่เกี่ยวกับบุคคล คือว่าเมื่อปฏิบัติ อันใดที่ ให้ละ จะเพียรมากเพียรน้อยก็ตาม ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ ละทำลายโมหะได้ในที่ใด ในที่นั้นก็เป็นมัชฌิมาปฏิปทานะคะอันนี้อย่างอันนี้นะไม่ใช่ ไอเพียรอย่างนี้มันเป็นของบุคคล เพราะงั้นเราก็เข้าใจว่ามัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยเป็นกลางๆนะไม่ใช่พอดีของบุคคลนะมัชฌิมาปฏิปทาในที่นี้หมายถึงว่า ทำลาย หนทางที่ทำลายโมหะหรือทำลายอวิชชา นะ ถ้าข้อปฏิบัติอันใด เป็นเหตุ ที่จะให้ทำอวิชชานั้นทำลายหมดไปสิ้นไปข้อปฏิบัติอันนั้น ก็คือ เป็นมัชฌิมาปฏิปทา แล้วก็ พอ อันนี้เราก็เข้าใจแล้วนะคะแล้วก็ปฏิบัติอันใดเล่าจะทำลาย อวิชชาได้นะ ก็มีอยู่ทางเดียว คือสติปัฏฐานเท่านั้นแหละ ทีนี้สติปัฏฐานเนี่ยทำลายอภิชฌาและโทมนัสในหลักท่านว่าอย่างนั้น ใช่ไหม ทำไมไม่บอกว่าทำลายอวิชชา ทำไมไม่บอกว่าทำลายโมหะ อันนี้เรา ก็น่าสงสัยนะถ้ามีปัญหาอันนี้เกิดขึ้นแล้วจะทำยังไง เอาละ เนี่ยท่านบอกทำลายโลภะกับโทสะสองอันน่ะโมหะไม่ทำลาย คือไม่ได้บอกว่าทำลายโมหะเท่านั้นเอง แต่ความจริงน่ะองค์ธรรมแท้ๆของสติปัฏฐานน่ะเป็นตัวทำลายโมหะโดยตรงทีเดียว คือประกอบด้วยสติและสัมปชัญญะ ตัวจิตใดที่ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะแล้วจิตนั้น จะประกอบด้วยโมหะไม่ได้เลยแปลว่าโมหะเกิดขึ้นไม่ได้ละในจิตนั้น นี่อันนี้นะคะอันนี้อย่างหนึ่งที่จริงทำลายโมหะโดยตรง เมื่อโมหะ เป็นมูลของอภิชฌา โมหะเป็นมูลของโทมนัสใช่ไหมเมื่อเป็นมูลของโทมนัสแล้ว ถ้าจะละ โทสะอย่างเดียวไอ้โมหะกับโลภะก็ยังอยู่ถ้าจะละโลภะอย่างเดียวใช่ไหมไอ้ หน้าโทสะกับโมหะยังอยู่เนี่ยถ้าละโมหะโลภะกับโมหะก็ยังอยู่แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีปัญญาสัพพัญญูตญาณไม่มีศาสดาใดจะรู้เลยวิธีทำลายอวิชชาไม่มีเลย ก่อนที่สำเร็จ พระพุทธเจ้าจะ เสด็จขึ้นมาในโลกเนี่ย ก็ วิธีทำลายอวิชชาจะมีต่อเมื่อตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณแล้วเท่านั้น ก็มีสติปัฏฐานเนี่ย วางสติปัฏฐานเนี่ยเป็นการทำลายอวิชชาทางเดียวเท่านั้นแหละ ทางอื่นไม่มี มีทางเดียว ศาสดาไหนก็ไม่สามารถจะบัญญัติได้แต่ก่อนนี้ก็มีทำลายอวิชชากับโทมนัสกัน คือมีทางทั้งสองเนี่ยเท่านั้นเองไม่มี อันนี้เราก็ต้องเข้าใจนะคะถึงแม้จะไม่บอกไว้ว่าทำลายโมหะ แต่ว่าองค์ธรรมเครื่องปฏิบัตินั้นเป็นการทำลายโมหะโดยตรงเมื่อทำลายโมหะซึ่งเป็นมูลของอวิชชาและโทมนัสแล้ว แล้วก็ โมหะถูกทำลายแล้วล่ะอวิชชากับโทมนัสจะเกิดได้ยังไงใช่ไหม ก็ไม่เกิดแต่ทำไมพระองค์ไม่บอกว่าทำลายโมหะไอ้เวลานั้นโมหะมันไม่มีคนรู้จักกันหรอกนะอวิชชานะไม่มีคนรู้จัก มันรู้จักแต่ว่าโลภะกับโทสะสองอันนี้ ซึ่งสมัยนั้นกำลังละกันอยู่ทางทั้งสองที่ประกอบก็ละโทสะกับโลภะสองอันเท่านั้นเอง แล้วก็ เพราะฉะนั้น มารู้กันสองคนจะมารู้กันสองอย่างเท่านั้นที่จะทำลายโลภะกับโทสะ พระพุทธเจ้าก็เลย บัญประกาศว่าทางนี้แหละทำลายโลภะแก่โทสะ นี่ทำลายอภิชฌาและโทมนัสให้พินาศไป นี่จริงๆเขาก็ทำลายอภิชฌาโทมนัสแต่ว่าไอ้ข้อปฏิบัติที่เข้าใจว่าทำลายอภิชฌาโทมนัสน่ะ ไม่ใช่ของท่านอันเนี้ยทำลายอภิชฌาและโทมนัสที่เขาต้องการจะทำลายกันอยู่นั่นน่ะให้พินาศไป เป็นอย่างนี้ แต่ว่า เนี่ยเพราะงั้นเราถึงได้ ว่า สติปัฏฐานเนี่ยเป็นพระพุทธศาสนาแท้ๆไม่มีอาจารย์ใดสามารถจะบัญญัติขึ้นได้เลย เพราะงั้นไอ้แปลว่าไปคนเดียวฉันถึงไม่ชอบ เป็นทางอันเอกเป็นทางอันประเสริฐนะหรือเป็นทางเดียวอะไรอย่างนี้นะ ได้แต่ไอ้บอกว่าไปคนเดียวนี่ ดิฉันไม่ชอบแปลอย่างนี้จะผิดหรือจะถูกก็แล้วแต่ นะคะนี่ เมื่อพระโยคาพจรกระทำความเพียร บรรลุถึงอัปปนาฌานนั้น ในอัปปนาวิถีมีกามาพจรชวนะบังเกิดสามขณะบ้าง สี่ขณะบ้างมีพูดถึง ถึงจะจะเข้าถึงฌานนะคะวิถีจิตที่จะเข้าถึงฌาน ตามวาสนาที่เป็นทันธาภิญญาและขิปปาภิญญา ถ้ากุลบุตรนั้นมีวาสนา ช้า จะ เป็นทัก ทันธาภิญญา กามาพจรชวนะก็จะเกิดสี่ขณะ ถ้ากุลบุตรนั้นมีวาสนาเร็วจะเป็นขิปปาภิญญากามาพจรชวนะ ก็เกิดสามขณะกามาพจรชวนะที่บังเกิดสี่ขณะนั้น ขณะเป็นปฐมชื่อว่าบริกรรมแต่ที่จริงช้าเร็วนะช้ากันคนละขณะจิตเท่านั้นแหละ ไม่น่าแปลกนะใช่ไหม <laughs> เวลาเข้าถึงวิถีเนี่ยวิถีมรรคก็ตามวิถีฌานก็ตามช้ากันคนละขณะจิตเท่านั้นเอง แต่อย่างนั้นท่านก็ยังบัญญัตินะอัจฉาสายของคนนะ ว่าคือธรรมนิยามะ มีช้าบ้างมีเร็วบ้างใช่ไหมเมื่อมีช้าบ้างมีเร็วบ้างแล้วก็ต้องมีเหตุ ทำไมจึงทำให้ช้าแม้แต่ขณะจิตเดียว ช้าขณะจิตเดียวก็ต้องมีเหตุ เนี่ย เพราะงั้นพระพุทธเจ้าจึงได้บัญญัติแสเหตุไว้ถี่ถ้วนละเอียดละออเราก็สามารถไม่สามารถที่จะรู้ได้ถี่ถ้วนเท่าที่เราจะรู้ได้บ้างก็อาศัยการศึกษาแวดล้อมในเหตุผลอื่นๆมาแล้วถึงจะได้นะคะ ถ้าเจาะจงเข้ามาอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยอย่างมาอ่านเนี่ย คนที่ไม่เคยเรียนเลยชาวนะจิต นะไม่เคยรู้เรื่องเลยไม่เรียนอภิธรรมแล้วพูดอย่างนี้แล้วรู้เรื่องไหมเกิดสี่ขณะมั่งเกิดสามขณะมั่ง ไม่ได้ความเลยไอ้ขณะขณะก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหม เนี่ยเพราะงั้นการที่พระพุทธศาสนาจึงจำเป็นที่เราจะต้องศึกษา และเป็นศาสตร์ที่สำคัญ เป็นศาสตร์ที่สุขุมคัมภีรภาพเต็มไปด้วยเหตุผลและปัญญาเหตุใดและเราจะต้องไม่ศึกษาศาสตร์ในโลกแต่ละศาสตร์ละศาสตร์กว่าจะศึกษากันสำเร็จแต่ละศาสตร์ กี่ปี สิบ ปีก็ไม่สำเร็จยี่สิบปียี่สิบห้าปีสามสิบปี คิดดูสิ ก็ยังไม่สุขุมคัมภีรภาพเท่านี้ปัญญาอันนั้น ก็ไม่ได้เท่านี้ใช่ไหมฮะเท่าพระพุทธศาสนาแต่ทำไมอ่ะจึงได้มีคนเข้าใจว่าไม่จำเป็นอะไรดูกันนิดๆหน่อยๆ ห้าวันเจ็ดวัน เดือนหนึ่งปีหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวนี้การศึกษาตำรับตำราเนี่ยก็ยากแล้ว ยิ่งยากใหญ่เลยนะ เดี๋ยวนี้การศึกษาของเขาเวลานี้ ก็เพียงคิดเอาตามใจเท่านั้นเอง เพราะว่า ไอ้คิดเอาตามใจนะไอ้เหตุผลน่ะปัญญาของเราเมื่อไม่เข้าถึงใช่ไหมเมื่อคิดตามใจที่ประกอบด้วยกิเลสมันนี่ท่านแสดงในเนี่ยล้วนแต่คนไม่มีกิเลสแล้วทั้งนั้น ไม่มีเครื่องปิดบังที่จะให้เป๋ไปตกไปมิจฉาทิฏฐิซึ่งผิดจากเหตุผลของความจริงเลย แต่ว่า คิดเอา และการคิดเอาเนี่ยจิตใจของเราปุถุชนเป็นยังไงฮะ ไม่ได้ ทำยังไงก็ไม่ถูกแน่ ถ้าว่า ปัญญาที่แสดงไว้เนี่ยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ใช่คิดเอาได้มาจากเหตุผลของสภาวะธรรม ใช่ไหมที่สุขุมอมรีภาพรู้ได้ด้วยสัพพัญญูตญาณ เนี่ยปัญญาอย่างน้อย คนที่จะเข้าถึงความจริงได้ ต้องตรัสรู้อริยสัจธรรมทั้งสี่ใช่ไหมอย่างนี้ อริยสัจสี่ใครๆก็รู้กันเวลาเนี่ย มีอะไรทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ใครๆก็รู้เพราะฉะนั้น ทำไมอ่ะ ก็รู้อริยสัจกันหมดแล้วทีนี้ใช่ไหมทุกคนก็รู้อริยสัจกันหมด แต่การรู้อริยสัจของท่านมันต้องเป็นอริยะบุคคลขั้นต่ำที่สุดคือพระโสดาบัน อย่างนี้ แล้วทำไง เราก็รู้นี่ ทุกข์ไม่อะไรแล้ว แต่ว่าไม่ใช่รู้การรู้อริยสัจสี่ของท่านในที่นั้นเป็นปฏิเวทธรรมปัญญาอันนั้น ไม่ใช่รู้ได้คิดเอาไม่ใช่รู้ได้การอ่านหนังสือใช่ไหมคะ ต้องรู้ได้การปฏิบัติ ทำความเพียรเข้าไปอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้ ปฏิบัติได้อย่างไรก็ไม่รู้ปฏิบัติยังไงจึงจะถูกปฏิบัติยังไงจึงจะแจ้งอริยสัจสี่ อันนี้ก็ลำบากเต็มทีแล้วนะคะ เพราะสมัยนี้กำลัง ตรรกะวิทยา อาศัยความคิดอาศัยสมอง ของตัวเทียบเคียงเอามั่งที่วิชาที่เรียนมาทางโลกวิทยาศาสตร์มั่งอะไรสลิศาสตร์ก็แล้วแต่ ก็เอามาเปรียบเทียบกัน แต่ในส่วนวิชาทางพุทธศาสนาเรียนหรือเปล่าไม่ได้เรียน ไม่ได้เรียนเลย เมื่อไม่ได้เรียนแล้วก็ควรไหมที่จะปฏิเสธ ซึ่งตัวยังไม่ได้พิสูจน์เลยสิ่งใดที่ยังไม่พิสูจน์เลยเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ห้ามนักหนาอย่าเพิ่งรับรองและอย่าเพิ่งปฏิเสธ สมัยนี้ก็ เวลานี้พระพุทธศาสนาก็ไม่ค่อยจะมีคนศึกษากันเพราะอย่างนั้นศึกษากันโดยมากก็วิทยาศาสตร์ ทีนี้พอมีอะไรไม่เข้ากับวิทยาศาสตร์ได้ เป็นไปไม่ได้ไม่จริงเพราะรู้แค่วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็ไม่ใช่ว่าลึกซึ้งนะคะ วิทยาศาสตร์ก็อันหนึ่ง หารู้ไหมว่า ไอเหตุผลของในพระพุทธศาสนานะสุขุมยิ่งกว่าวิทยาศาสตร์มากนะเพราะอะไร สุขุมสิคนที่เข้าถึงเหตุผลแห่งความจริงแล้วจะหมดความเข้าใจผิดจะหมดความหลงจะหมดความโลภจะหมดความโกรธ หมดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตนเข้าใจผิดมาใช่ไหมวิชาในพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็วิชาทางโลกเนี่ยทางวิทยาศาสตร์จริงเราก็ให้เขาว่าเขารู้จริงๆ แต่ว่าเป็นปัจจัยให้หมดอย่างนั้นไหม ฮะ ฮะปัญญาที่รู้วิทยาศาสตร์เป็นปัจจัยให้หมดความโลภให้หมดความโกรธให้หมดความหลงไหม หมดหรือเปล่า ดิฉันว่ามันกลับเป็นปัจจัยใหญ่เลยล่ะ ใช่ไหมคนที่รู้มามันกลับเป็นปัจจัยใหญ่เลยค่ะเนี่ยอย่างนี้มันผิดกันมากเลยคะ นี่ปัญญาอะไรจะเข้าถึงความสุขุมคัมภีรภาพอย่างนี้ทีนี้เมื่อเราไม่รู้เออวิทยาศาสตร์ไม่ได้วิทยาศาสตร์เขาไม่อะ นี่อย่างนี้ผิด ก็วิทยาศาสตร์ละเพียงแค่นั้นเท่านั้นแหละเรียนเพียงแค่ปัจจัยให้โกรธให้โลภให้หลงเท่านั้นเอง เนี่ยแล้วนี่จะเอาความรู้แค่นี้ ไปเทียบกับความรู้ที่ศึกษาเป็นปัจจัยผู้ที่หมดความโลภความโกรธความหลงแล้วได้อย่างไร ไม่มีอันนี้ไม่มีเลยเดี๋ยวนี้เมื่อเราไม่ศึกษาพระพุทธศาสนากันก็เลยไม่รู้ใช่ไหมฮะก็รู้แต่วิทยาศาสตร์ ดังนั้นนี่อันนี้ก็อันหนึ่งที่เป็นเหตุให้พระพุทธศาสนาเสื่อมหรือวิบัติไป เสื่อมในที่นี้ก็หมายถึงว่าคนไม่เข้าถึงความจริงแห่งเหตุผลในคำสอนนั้นแล้ว อันนี้หมดแล้ว เสื่อมไป ก็ไอ้ท่านก็รู้สึกว่านับวันก็เห็นจะนับจะหมดไปทุกทีทุกทีเพราะทางโลกเจริญมากใช่ไหมไอ้หน้ามือกับหลังมือนี่มัน มันจะเหมือนกันไปพร้อมๆกันไม่ได้ เนี่ยสามขณะบ้างสี่ขณะบ้างแม้แต่คนละขณะจิตของท่านก็มีเหตุผล นี่ ขณะปฐมชื่อว่า กรรมบริกรรมชวนะ ขณะเคารพสองชื่อว่าอุปจาระชวนะ ขณะเคารพ สามชื่อว่าอนุโลมชวนะ ขณะเคารพสี่ชื่อว่าโคตรภูชวนะทีนี้ที่เรา ผู้ที่จะเข้าใจก็แปลว่าต้องผ่านไอ้เรื่องเหล่านี้เหตุผลของเหล่านี้มาแล้วนะฮะ ถึงจะรู้เรื่อง และกามาพจรชวนะที่บังเกิดสามขณะนั้นขณะเป็นปฐมชื่อว่าอุปจาระชวนะขณะเป็นเคารพสองชื่อว่าอนุโลมชวนะเคารพสามชื่อว่าโคตรภูชวนะนะฮะ ข้อซึ่งกามาพจรเป็นปฐมนี่ ทีนี้เมื่อ ข้อซึ่งกามาพจรเป็นปฐมเรียกว่าปริกรรมชวนะนั้นเพราะเหตุเป็นเคารพสองเคารพสามเคารพสี่ และกามาพจร ชวนะ อันบังเกิดที่สองเรียกว่าอุปจาระชวนะนั้นเพราะเหตุบังเกิดในที่ใกล้จะสำเร็จฌานที่หนึ่งเรียกว่าบริกรรมนะคะ ชว ชวนะที่สามเรียกว่าอนุโลมชวนะนั้นเพราะเหตุว่าประพฤติ อนุโลมตามบริกรรมชวนะ นี่เห็นไหม นี่คนละขณะเนี่ยเป็นปัจจัยกันทั้งนั้นนะในสี่ขณะที่ท่านอธิบายแต่ละขณะนั้นเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันทั้งนั้น และชวนะที่สี่เรียกว่าโคตรภูชวนะนั้นเพราะเหตุครอบงำเสียซึ่งกามาพจรโคตรภู ปกปิดเสียซึ่งกามาพจรจิต นี่โคตรภูมีสองอย่างนะคะ คือว่าล่วงเสียซึ่งโคตรภู ปุถุชนโคตรของปุถุชน อันหนึ่งนะ แล้วก็ โคตรของกามโคตร โคตรของกามาวจรจิต อีกอีกอย่างหนึ่งอันนี้ฌาน ถ้าฌานแล้วก็ โคตรกภูฌานนี่แปลว่าข้ามพ้นจาก กามจิตเมื่อเข้าถึงฌานแล้วกามจิตทั้งห้าสิบสี่ดวงที่เราศึกษามาแล้วจะไม่เกิดขึ้นเลย แต่ส่วนโคตรภูญาณน่ะ ในชวนะวิถีนั้นน่ะไม่ใช่อย่างนั้นโคตรภูนั้นข้ามจากปุถุชน ขึ้นเป็นพระอริยะเลยอย่างนี้ แปลว่าพอถึงโคตรภูแล้วข้ามไปแล้วก็เป็นอริยะบุคคล พ้นจากปุถุชนไป ก็เรียกว่าโคตรภูญาณนะคะโคตรภูฌาน หรือโคตรภูญาณนี่มีสองอย่างนะ ถ้าหากว่าเมื่อเมื่อพ้นไปแล้วนะพอพ้นไปแล้วก็เป็นโคตรอริยะด้วยกันแหละทีนี้โสดาก็อริยะสกิทาคาอริยะ อนาคาอริยะอรหัตก็เป็นพระอริยะนะ ทีนี้เมื่อสกิทาโสดาที่เป็นอริยะแล้วจะข้าม ต้องผ่านโคตรภูอีกเหมือนกันถึงจะถึงสกิทาคา ทีนี้ ข้ามอะไรนะจะข้ามอะไรล่ะ เพราะว่าปุถุชนก็ข้ามมาแล้วใช่ไหม ทีนี้จะท่านเป็นอริยะบุคคลนะจะข้ามอริยะบุคคลหรือไม่ใช่ สกิทาเมื่อเมื่อขึ้นจากโสดาแล้วเป็นสกิทาคาก็เป็นอริยะเหมือนกัน